สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจมากๆ และอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยสแกนความเสี่ยง แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจาก Bitcoin Addict เขาได้ให้หัวข้อข่าวน่าสนใจแบบนี้ว่าทาง Binance Chain ได้ประกาศบน Twitter เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เขาได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ ชื่อว่า DappBay เพื่อค้นหาโครงการ Web3 ใหม่ๆ และมาพร้อมกับคุณสมบัติที่เรียกว่า RedAram ซึ่งจะประเมินความเสี่ยงของโครงการแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนผู้ใช้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนั้นๆ ได้ทันเหตุการณ์เลยทีเดียวนะคะ และที่น่าสนใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว เขาบอกว่าคุณสมบัติของ RedAram จะช่วยให้ผู้ใช้นำหน้าผู้หลอกลวงหรือแฮกเกอร์ไป1ก้าวโดยการเตือนภัยแบบเรียลไทม์ถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับโครงการ หรือทำให้ชุมชนนั้นๆ สามารถตัดสินใจในการลงทุนอย่างมีข้อมูล และมีความมั่นใจในระดับหนึ่งในการสแกนความเสี่ยงไปแล้วระดับหนึ่ง ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำให้เราลดความเสี่ยงหรืออันตรายลงไประดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ นอกจากการประเมินข้อมูลจากแหล่งข่าวสารต่างๆ ในช่องทางต่างๆที่เราเชื่อถือได้ และยังมีเครื่องมือในการช่วยสแกนอีกด่านหนึ่ง มันดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้เราใช้งานกันแล้วนะคะ ก็ติดตาม Binance Chain ได้ใน Twitter ของเขา หรือในเว็บไซต์ของเขาสามารถเข้าไปใช้งานได้นะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ เขายังไม่ได้บอกมานะคะ ก็เดี๋ยวรอก่อนว่าอาจจะมีรายละเอียดอะไรใน Twitter หรือในเว็บไซต์ของเขาก็ลองเข้าไปใช้งาน เจนว่ามันดีมากๆ มันช่วยเราสกรีนเป็นอีกหนึ่งระดับเลยทีเดียวนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่รักในสิ่งที่ทำ ทำมันให้เต็มที่ เจนเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจนขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้อยู่เป็นประจำๆ ขอให้สนับสนุนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เจนจะได้มีกำลังใจอยากพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ